สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราช่อง Sweet Fourteen วันนี้แม่หมอคนสวยมีรายการใหม่ค่ะ นั่นก็คือหินปริศนามหัศจรรย์ ไปฟังกันเลยค่ะ
หินวันนี้ที่แม่หมอจะมาแนะนำนะคะ เป็นหินที่เหมาะกับการแสดงความรู้สึก บอกรักวันวาเลนไทน์ บอกรักเนี่ยเราจะบอกรักกับใครก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ พี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวญาติญาติของเราที่รักและก็ช่วยเหลือดูแลเราคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่โรงเรียนได้หมดเลย หรือจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้เหมือนกัน สำหรับหินที่แม่หมออยากจะมาแนะนำในการ บอกรักนะคะ ก็คือหิน Bluelace Agate ค่ะ นี่หิน Agate Blue Lace เนี่ยเขาก็จะมีแบบ มีริ้วๆอย่างนี้น่ารักไหมเอ่ย นี่ ก็หิน Bluelace Agate นะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีความกล้าที่จะสื่อสารความจริงออกไป โดยที่ คุณก็จะรู้สึกแบบ soft ๆถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาในการที่จะแสดงออกทางด้านคำพูด หรือทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจา แล้วก็ยังรู้สึกว่า โอ้ฉันทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะ ก็ แม่หมอก็แนะนำหิน Bluelace Agate นี้นะคะ
หากทุกคนดูคลิปแล้วต้องการปรึกษาเรื่องหินเป็นการส่วนตัว สามารถติดต่อพวกเราได้ทาง Facebook และ Instagram โดยตรงได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วค่ะ และหากฟังแล้วชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ